สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนติดตั้ง Mod ใน The Sims 2 Legacy Collection หรือเวอร์ชันที่วางขายใหม่ในปี 2025 นี้นะ แล้วก็ The Sims 2 Ultimate Collection หรือเวอร์ชันที่เคยแจกฟรีด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปตัดต่อใหม่ครั้งที่ 3 นะ ก็เพื่อให้คลิปมันสมบูรณ์ที่สุดเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปเก่าไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาไปดูกัน สำหรับวิธีการติดตั้ง Mod ทั่วไปนะครับลำดับแรกทุกคนจะต้องมี Mod ที่อยากจะลงก่อนเนาะ ใครสะดวกโหลดจากเว็บไหนก็ตามสบายเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะโหลดจากเว็บ modthesim.info ก็จะโหลด mod ทรงผมอันนี้นะ ก็ถ้าใครโหลดจากเว็บเดียวกับผมนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือให้เราเลื่อนลงมาที่ด้านล่างครับ แล้วก็ไปที่แท็บดาวน์โหลด ตรงนี้เขาจะบอกวิธีการติดตั้งแบบคร่าวๆ ก็ลองอ่านดูก็ได้ครับ โอเค แล้วผมก็จะกดดาวน์โหลด ซึ่งถ้าเบราว์เซอร์มันไม่ได้ให้เราเลือกตำแหน่งที่จะบันทึกเนี่ย ปกติแล้วมันก็จะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าใครถามว่าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเครื่องเนี่ยมันอยู่ตรงไหน วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่ This PC ก่อนครับ จากนั้นไปที่ดาวน์โหลดตรงแถบซ้ายมือตรงนี้นะ ก็คลิกเข้าไปเลย เราก็จะเจอกับนี่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไฟล์ mod มันมักจะมาในรูปแบบของไฟล์ zip มันอาจจะเขียนว่า WinRAR zip อย่างนี้ หรือว่าจะเขียนว่า WinRAR เฉยๆ อย่างนี้ก็คือไฟล์ zip เหมือนกัน สำหรับวิธีการใช้งานไฟล์ zip ก็คือเราจำเป็นจะต้องแตกไฟล์ของมันออกมาก่อน ซึ่งพอเราแตกไฟล์ออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีไฟล์ย่อยอีกหลายไฟล์อยู่ข้างในเลย แล้วก็เพื่อป้องกันการสับสนนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์มาอีกโฟลเดอร์หนึ่ง ให้คลิกขวาเลือก New แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ โดยผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์นี้ว่า แตกไฟล์ mod โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะแตกไฟล์ zip จากไฟล์อันนี้มาเก็บไว้ที่โฟลเดอร์อันนี้นะครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ zip อันนี้ แล้วก็เลือก extract file จากนั้นเราต้องเลือกปลายทางเป็นโฟลเดอร์นี้นะ โฟลเดอร์นี้ก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกชื่อโฟลเดอร์ครับ เห็นไหมว่าเป็นชื่อโฟลเดอร์เดียวกันเลยนะ ก็คลิกอย่างนี้แล้วก็กดโอเค เท่านี้ไฟล์ที่เราแตกออกมาจากไฟล์ zip อันนี้ก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วครับ ซึ่งถ้าใครเจอไฟล์ที่แตกออกมาเนี่ยมีนามสกุลเป็น Sim2Pack ไฟล์นะ ยกตัวอย่างเช่นพวก mod บ้าน วิธีการติดตั้งจะแตกต่างจาก mod ปกตินะครับ ให้ข้ามไปดูในช่วงถัดไปของคลิปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ดูขั้นตอนถัดไปครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกหน้าจอขึ้นมาก่อนนะ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือเราจะต้องเอาไฟล์ทั้งหมดนี้เนี่ยไปวางไว้ในตำแหน่งติดตั้ง mod ของเกมก่อน ก็ให้เราเข้าไปที่ This PC ครับ ไปที่โฟลเดอร์ Document ไปที่ EA Game เราก็จะเจอโฟลเดอร์เกม ถ้าใครที่ไม่มีโฟลเดอร์เกมแบบผมนะครับ ก็ให้เราเข้าเกมครั้งแรกก่อนนะ โดยโฟลเดอร์ The Sims 2 Legacy จะเป็นโฟลเดอร์ของเกม The Sims 2 Version Legacy Collection ที่เพิ่งวางขายนะครับ ส่วนโฟลเดอร์ The Sims 2 Ultimate Collection ก็จะเป็น The Sims 2 เวอร์ชันที่ EA เคยแจกฟรีนะ เดี๋ยวผมจะติดตั้ง mod อันนี้ในเกมเวอร์ชัน Legacy นะครับสำหรับเวอร์ชัน Ultimate ก็ทำวิธีเดียวกันได้เลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของเกมครับ จากนั้นถ้าเป็นเกมที่ไม่เคยลง mod มาก่อน จะไม่มีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ดาวน์โหลดขึ้นมาก่อน วิธีการก็คือคลิกขวา เลือก New Folder แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าดาวน์โหลดครับ ให้พิมพ์ชื่อให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญห้ามลืมเติม s นะ โอเค เข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ และเราก็สามารถเอา mod ตัวนี้มาวางไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเพื่อติดตั้งเข้าไปยังเกมได้เลย เท่านี้ก็จะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจัดระเบียบ mod ให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเนี่ย เพื่อที่ว่าเวลามันเสียเนี่ยเราจะได้ลบทิ้งได้ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราสร้างโฟลเดอร์ย่อยไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี้ได้ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างโดยการสร้างโฟลเดอร์มานะครับ ตั้งชื่อว่า mod ทรงผม แล้วผมก็จะเอาไฟล์ mod ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ย้ายเข้าไปอยู่ในนี้ สังเกตว่า mod อันนี้นะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์ mod ทรงผมเนี่ย มันอยู่ในโฟลเดอร์ใหญ่ที่เป็นดาวน์โหลดนะ ก็แปลว่าติดตั้งถูกที่แล้วสำหรับตัวเกมเวอร์ชัน Ultimate นะครับ ก็จะมีวิธีติดตั้งลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะ อันนี้ผมเคยติดตั้ง mod ไว้แล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่แล้ว และถ้าเข้าไปข้างใน ก็จะเจอกับโฟลเดอร์ย่อยที่ผมเคยลง mod ไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตัวเกม The Sims 2 Legacy Collection นะว่า mod ที่เราติดตั้งไปเนี่ยมันโผล่มาในเกมแล้วหรือยัง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็ mod ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าติดตั้งได้เสร็จสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการติดตั้ง mod ที่มีนามสกุลไฟล์เป็น Sim2Pack ไฟล์กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถัดไปผมจะมาสอนวิธีติดตั้ง mod ที่มีนามสกุลเป็น Sim2Pack นะ ก็ตัวอย่าง mod ที่ส่วนใหญ่จะมีนามสกุลเป็น Sim2Pack ไฟล์เนี่ย ก็จะเป็นพวกไฟล์บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดบ้านหลังนี้จากเว็บ modthesim.info มาให้ทุกคนดูนะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ไปที่ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะแตกไฟล์มาที่โฟลเดอร์นี้ตามที่ได้สอนไปในต้นคลิปนะ เลือก extract file ดาวน์โหลด เลือกโฟลเดอร์ปลายทาง กดโอเค เมื่อแตกไฟล์ออกมาแล้วเราก็จะเจอกับไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น Sim2Pack ไฟล์อย่างนี้ อธิบายก่อนนะครับว่า Sim2Pack ไฟล์เนี่ยมันเป็นไฟล์เฉพาะของเกม The Sims 2 เลยนะ ซึ่งวิธีการติดตั้งเราจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมที่สามารถอ่านไฟล์นี้ได้ในการติดตั้งนะครับ ถ้าเป็นตัวเกมเวอร์ชัน Ultimate Collection มันจะแถมโปรแกรมมาด้วยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมเวอร์ชัน Legacy ที่เพิ่งวางขายไปเนี่ย มันจะไม่ได้แถมโปรแกรมอ่านมานะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมของ Third Party นะ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้โปรแกรม Third Party นั้นในการติดตั้งไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น Sim2Pack ให้นะครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้มีไอคอนตรงนี้แบบผมไม่ต้องแปลกใจนะครับสำหรับวิธีการก็ให้กลับไปที่หน้าเว็บเมื่อกี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ที่เขาถามว่าอยากให้เราช่วยสอนดาวน์โหลดและติดตั้งคอนเทนต์ไหมเราลองกดเข้าไปดูนะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ขั้นตอนที่ 1 ให้เราดาวน์โหลด ขั้นตอนที่ 2 ให้เราแตกไฟล์ ขั้นตอนที่ 3 ให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นามสกุลนี้เลย แต่คุณอาจจะเป็นจะต้องใช้โปรแกรม Sim2Pack Clean Installer เพื่อติดตั้งด้วย โปรแกรม Third Party ที่ผมหมายถึงก็คือโปรแกรมนี้แหละครับ Sim2Pack Clean Installer ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์อันนี้นะ ครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะโหลดโปรแกรมนี้ลงไปติดตั้งที่เครื่องนะครับ ก็เวอร์ชันล่าสุดที่ผมโหลดจะเป็นเวอร์ชันจากปี 2014 นะ โอเค เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดที่อันล่างสุดตรงนี้ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ เป็นไฟล์ zip อีกแล้วเนาะ เราก็ต้องแตกไฟล์ออกมาก่อน แต่เดี๋ยวผมจะแตกไฟล์มาที่หน้าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเลือก extract here แทน โอเค ก็จะได้ตัวติดตั้งโปรแกรมมาแล้ว ก็ทำการติดตั้งโปรแกรมครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ทำตามคำแนะนำของเขาไปนะ ถ้าเครื่องของใครขึ้นให้ติดตั้ง .NET Framework มาอย่างนี้ก็ให้เลือกอันบนนะครับ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่ mod ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ จากนั้นนะครับ เพื่อให้ไฟล์นามสกุล Sim2Pack ทั้งหมดในเครื่องเราเนี่ยถูกโปรแกรมเมื่อกี้อ่านนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาที่ไฟล์อันนี้ แล้วก็เลือก Property จากนั้นกด Change แล้วก็เลือก Sim2Pack Clean Installer กดโอเค Apply แล้วก็โอเคอีกรอบครับ เท่านี้ไฟล์ทั้งหมดในเครื่องเราที่มีนามสกุล Sim2Pack เนี่ยมันก็จะถูกโปรแกรมเมื่อกี้อ่านแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการติดตั้งเราก็ดับเบิลคลิกได้เลย อ่ะพอดับเบิลคลิกแล้วที่โปรแกรมนี่ถ้าเรามาคลิกที่ไฟล์อันนี้มันก็จะขึ้น preview ของไฟล์ที่จะติดตั้งให้เราด้วยนะ ทีนี้ก่อนจะติดตั้งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่โฟลเดอร์ EA Game ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนช่วยจำไว้นะว่าเรามีโฟลเดอร์อยู่ในนี้ทั้งหมด 3 โฟลเดอร์ และเดี๋ยวจะติดตั้งตัว mod เนี่ยไปที่ The Sims 2 Legacy Collection นะครับ กลับมาที่โปรแกรมแล้วก็กด Install พอเรากด install ปุ๊บ เราก็จะได้เจอกับข้อเสียใหญ่ของโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือโปรแกรมมันจะเลือกปลายทางให้เราโดยอัตโนมัติเป็นโฟลเดอร์ The Sims TM Ultimate Collection ซึ่งเป็นปลายทางที่ผิดนะ เพราะโฟลเดอร์จริงๆของเราไม่มีคำว่า TM เนาะ แล้วก็จากที่ผมลองเล่นดูเนี่ย โปรแกรมมันไม่ยอมให้เราตั้งตำแหน่ง default ใหม่ด้วยนะครับ และถ้าใครสังเกตตอนนี้โปรแกรมมันก็ไปสร้างโฟลเดอร์ผิดๆที่มีคำว่า TM ให้เราด้วยนะ เพราะฉะนั้นการใช้โปรแกรมนี้ติดตั้งทุกคนจะต้องมาเลือกปลายทางเองทุกครั้งที่เราติดตั้ง mod นะครับ ก็ให้เราเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกครับ แล้วก็จำเอาไว้นะครับว่าตรงนี้โปรแกรมมันขึ้นให้เราเป็นโฟลเดอร์ย่อยชื่อว่าอะไรนะ บางครั้งก็อาจจะเป็นดาวน์โหลด บางครั้งก็อาจจะเป็น teleport นะ อย่างครั้งนี้ก็เป็น teleport ครับ ก็ให้เราคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือก browse หาด้วยตัวเอง ไปที่ This PC Document EA Game เราจะติดตั้งใน The Sims 2 Legacy Edition เนอะก็เข้าไปที่ The Sims 2 Legacy Edition แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราบอกไว้เมื่อกี้ครับ Teleport แล้วก็กดโอเค แล้วค่อยกด Install นะครับ มันก็จะบอกว่า File successfully install ก็คือติดตั้งแล้วเรียบร้อย ก็ออกมาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันครับ โอเคครับ ก็บ้านที่เราติดตั้งเมื่อกี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองวางแล้วก็เข้าไปดูให้ดูนะ ครับก็เข้ามาเรียบร้อย สามารถใช้งานได้จริงนะ เดี๋ยวต่อไปจะลองติดตั้ง mod ที่เป็นตัวซิมแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ให้ดูเนาะ แต่ก็จะไม่ได้สอนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ดูต่อได้เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้ง mod เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ mod ที่เป็นครอบครัวให้ดูนะ ก็คำเตือนแรกก่อนติดตั้ง mod นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเลื่อนมาดูที่แถบดาวน์โหลด แล้วก็ดูคู่มือการติดตั้ง mod ครับ เพราะว่า mod บางตัวเนี่ยมันต้องโหลด mod ตัวอื่นคู่กันไปด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเปิดไม่ติดนะ อย่างเจ้า mod เตียงอันนี้เนี่ย ถ้าเราเลื่อนมาดูนะครับ ในข้อที่ 3 มันบอกให้เอาไฟล์ไปวางใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะมีข้อที่ 4 อยู่นะที่มันบอกว่า เราจำเป็นจะต้องติดตั้งไอ้เจ้า CEP ตัวนี้ด้วย ถ้าไม่ติดตั้ง mod มันก็ใช้งานไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นระวังกันนิดนึงก่อนติดตั้งนะครับ โอเค ก็ mod เฟอร์นิเจอร์ที่ผมจะลง ผมได้เรียกไว้แล้วนะครับ จะเป็น mod เครื่องออกกำลังกายอันนี้ ซึ่งถ้าผมไปดูคำแนะนำการติดตั้งของมันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีข้อที่ 4 นะ มันบอกว่าให้เราเอาไฟล์ไปวางไว้เฉยๆได้เลย ก็โอเค เดี๋ยวลองติดตั้งตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็ดาวน์โหลดก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดครอบครัวไปติดตั้งให้ดูด้วยเนาะก็เลือกไว้แล้วเป็นซิมตัวนี้นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็สำรวจคู่มือนิดนึงไหนดูซิเขาบอกว่าแตกไฟล์ออกมาเป็น Sim2Pack ไฟล์ดับเบิลคลิกที่ไฟล์เพื่อติดตั้งได้เลย ก็โอเค ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้ อันนี้คือ 2 ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ผมก็จะแตกไฟล์ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเตรียมเอาไว้ โอเค อันนี้คือไฟล์ของเครื่องออกกำลังกายเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือไฟล์ของตัวซิมนะครับ ไอ้ไฟล์ของตัวซิมเนี่ยเป็น Sim2Pack ไฟล์ แปลว่าต้องใช้โปรแกรมติดตั้ง เพราะฉะนั้นดับเบิลคลิกได้เลย โอเค แล้วเราก็เลือกติดตั้งครับ แล้วเราก็จำไปว่า โอเค มันเรียกเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้เรานะ แต่เราต้องมาเปลี่ยนตำแหน่งเองเนาะ ก็เอาติ๊กถูกออก จำว่าเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลด คลิก browse หา ไปที่ This PC Document EA Game เดี๋ยวจะติดตั้งไปที่ Legacy Edition นะ ก็ไปที่ Legacy Edition แล้วก็ดาวน์โหลด กดโอเค แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเรียบร้อย แต่ว่าติดตั้งไอ้เจ้าซิมตัวนี้เข้าไปในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปจะติดตั้งเครื่องออกกำลังกายเนาะ ชุบ โอเค เดี๋ยวเราต้องลากไฟล์ไปไว้ในตัวโฟลเดอร์เกมนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งไปใน Legacy Edition เหมือนเดิม ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Legacy Edition ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็สร้างโฟลเดอร์เอาไว้นิดนึง ตั้งชื่อว่า mod เครื่องออกกำลังกาย โอเค อันนี้น่าจะเป็นไฟล์ครอบครัวที่โปรแกรมมาติดตั้งให้เราเมื่อกี้นะ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ โอเค ลากมาใส่ น่าจะเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่า mod ใหม่ทั้ง2ตัวที่เราติดตั้งไปเนี่ย มันเข้ามาในเกมหรือยัง ไปดูกัน ตัวเกมมันแจ้งเราด้วยนะครับว่ามีการติดตั้ง mod เข้ามา โดยไอ้เจ้า mod ที่มันแจ้งเนี่ยก็คือ mod เครื่องออกกำลังกายนะ ก็ให้เรากดเปิดใช้งานเนื้อหาปรับแต่ง แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่อีกหนึ่งรอบครับ mod ถึงจะโผล่เข้ามาในเกมนะ โอเคครับ สำหรับซิมที่เราลง mod เพิ่มไปเนี่ย วิธีการดูก็คือให้เราเข้ามาที่โหมดสร้างก่อนนะ แล้วก็ปรากฏเลือกซิมที่มีอยู่ แล้วเราก็จะเจอน้องอยู่ในกล่องบรรจุซิมตรงนี้เลยนะครับ ก็ mod เครื่องออกกำลังกายเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูเนาะ สำหรับใครที่ mod เฟอร์นิเจอร์มันไม่โผล่นะครับ เราจะต้องกดเปิดใช้งานนะครับ ปรับแต่งแล้วก็ออกเข้ามาอีกหนึ่งครั้งก่อนนะ ทำเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวตัดจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่มีตัวเกมเวอร์ชัน Ultimate Collection นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะใช้โปรแกรม Third Party ในการติดตั้งไฟล์ที่เป็น Sim2Pack เดี๋ยวผมแนะนำวิธีให้นะครับ เน้นย้ำว่าใช้ได้เฉพาะกับคนที่มีเกมเวอร์ชัน Ultimate Collection นะ ขั้นแรกเราจะต้องไปหาโปรแกรมนั้นก่อนนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็กด Open File Location ตอนนี้เราจะอยู่ที่โฟลเดอร์ tsbin เนาะ ก็ให้เราถอยหลังมา 1 โฟลเดอร์ครับ ของผมจะเป็นโฟลเดอร์นี้ sp9 พอถอยหลังมา1โฟลเดอร์แล้วก็ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ csbin ซึ่งไอ้โปรแกรมที่เราตามหาอยู่เนี่ย มันก็คือเจ้าโปรแกรมนี้ครับ ก็ให้เรา Copy ที่อยู่ของโปรแกรมนี้เอาไว้ก่อนนะ คลุมดำทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Copy ย่อหน้าต่างครับ กลับไปที่เจ้าไฟล์ Sim2Pack เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนการตั้งค่าของไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น Sim2Pack ทั้งหมดในเครื่องให้โปรแกรมเมื่อกี้อ่านนะครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ Sim2Pack อันนี้นะครับ เลือก Property แล้วก็ตรง Open with ตรงนี้เราจะเปลี่ยนมันนะ ก็ให้กด Change กด More App เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็คลิกอันนี้ครับ Look for another app on this PC มันก็จะให้เราไปเลือกตำแหน่งของโปรแกรมเองนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้แล้วก็คลิกขวากด Paste ก็คือวางที่อยู่ของไฟล์โปรแกรมเมื่อกี้ที่เรา Copy ไว้นะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งทีจากนั้นก็ให้มาเลือกโปรแกรมนี้ Package Installer แล้วก็กด Open กด Apply แล้วก็กดโอเคครับ ตอนนี้เราก็สามารถดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้เพื่อติดตั้ง mod ได้เลยนะ โอเค มันก็จะถามว่าคุณต้องการติดตั้งเนื้อหาต่อไปนี้หรือไม่ ผมก็จะกดติดตั้ง เท่านี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในครั้งถัดๆไปเมื่อเราแตกไฟล์จนได้ไฟล์นามสกุล Sim2Pack มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถดับเบิลคลิกที่มันเพื่อติดตั้งได้เองทันทีเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูผลลัพธ์กันนิดนึงก็แล้วกันครับ โอเคครับ บ้านเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปจริงๆ แค่นี้เลยนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ